ชุมชนสะงวย ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการรับชมการแสดงค่ะ
โอ้ ยน้อ โอ้ ละว่า ผู้ฟัง โอ้น้อยอพระกรขึ้นเกิงเก่า ฝูงไทยเฮาสิเว้าว่า เธอสมเด็จพระแม่ฟ้า เธอสมเด็จพระแม่ฟ้า มาตาไทยถิ่นสยาม ทานเอ่ย ทานเอ่ย อันว่าพระปุญญาธิการไทย นำพระไทยเจ้าไหลหลัง แผ่มาปกความกลาง แผ่มาปกความกลาง ยังเก้ากะมองเสียงมีนา สูดเมืองฟ้าฟ้าแห่ สูดเมืองแดนโลกลุ่มปุญญาเจ้าปกเสือแสงสุมบารมีแผ่ตุ้มคอยคุ้มจะอยู่ดี ดูดดังแสงจันทรา ดูดดังแสงจ้าจากสุรี ว่าห้องเหือหุ้มพดุงพียอดพระเสานีพระพันปีแผ่ขจร โอ้เด้ โอ้
จากพื้นท้องพนาพงไพร ดวงดอกไม้เบ่งบานตระการนามบุพาพระราชทานนามไว้ ในดินแดนไทย
นามพกา พระราชินี ประธานนามสี ดวงมาลีมาลา ในพงไพรบานพงก้องพนา เออ สู่บุพาประธานนาม นามมาลี มณีเทวา ตั้งต้นลีลา การงาอรชร สีดอกดวงพวงออกสู่พร เออ กลมสลอนอ่อนงาม นามมาลา โลกราชินี เถิดข่าวข่าวสีช่อบนมีกลีบผักกา ดูสิตาแม่ประธานนำมาเออ บุษบาอินทนิน
ทิมเกสรต้นอ่อนๆยอดยาวกีบสีขาวม่วงละแต้มแก้มกายสลัดจันทอนต้นอ่อนเลี้ยงลายสีดอกไม้ม่วงป่าปลายเหลืองบานเฮืองเฮืองนิมมานอรี องค์ราชินีทรงประทานน้ำไว้ กีบเกียงแก้วดอกขาวแดงไป งามวิไลแต่งแต้มแก้มงาใส่สุวรรณาบุษบาเหลืองทองใส่เฮืองหองบ้านละสองฟองป่า งามเลือดแนวน้ำแนวประทานมา ชื่อบุษบาพระองค์ห่าง ประทาน ทรง บาดนี้มาลาบ้านเมยกินหอมเมยเชยชวนมวลผาตา โหมกันหน่อยเหียงเพียงมายัวยวงยายัวระนาดพาดพวงแปงพวงดวงมาลากุสุมานมาโหมห่มกันห่วมประสานช่อใหญ่ งามยิ่งละแม่นละมิงกิ่งใหม่งดงามวิไลดังใจพองประชา มาแบ่งปันดอมดอกดวงบุพาลอยเลียงกันมาทูลถวายแม่ไทย บุญสบามาหอมกันปนแปงแต่งสันนาต่างลาเคยพระพรสอสอนพรเทินสุมาลีเป็นสอแสงสีโสพีพงพยอมเพียนละพอมละพำละควรละเปิดแก้วเลียงหลันเป็นแถวนาแนวแอวระบำเลิศลำละลังละไลละเลินละลนละลีละลายไปปนต่างคนคนแทนแห่แหนละแม่นละมิงกิ่งไม่แต่งเติมงามลายงาไม่เงินคำนมนำมานมละเหนียวเกี่ยวปอนกวงกังขึ้นสะลอนทรงพระพรอ่อนอิง สัพพสิ่งยิ่งยอมอมาสิ่งสุภมาตาพันวาสาแห่งยอง พรแก้วได้แล้วบรรจง มาเยืองกุมมาตุรงนำพรประสงค์สถิตเสถียรถาวรนำลำคำอ่อนอ่อนอวยอวยส่งประชาทุกทรงยงใจภักดี เกิดจากวันปีใหม่ดอกไม้ตั้งแต่งแป ถวาย
ค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ โรงเรียนชุมชนสะงวยด้วยนะคะ ได้รับ อ่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ ขอน้องๆทุกคนยืน